ก็ขอ เจริญพรคณะนักศึกษา สาขาการบัญชีการบริหาร คณะวิทยาการจัดการปีการศึกษาที่ 2 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ที่จะเข้า รับการอบรมปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 มกราคม 2553 ซึ่งถือเป็นนิมิตหมายที่ดี อาตมาภาพในนามสำนักสงฆ์เขาพระครู มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่คณะผู้บริหารครูอาจารย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ได้จัดทำโครงการพิเศษโครงการนี้ โดยวัตถุประสงค์ในการจัดปฏิบัติธรรมนี้ ก็เพื่อให้นักศึกษา ได้มาปฏิบัติธรรม สะสมบุญวาสนาบารมีแก่ตน เสริมสร้างคุณธรรมประจำใจ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสงบสุขทั้งแก่ตัวเองและบุคคลอื่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควร อาตมาขอเปิดการอบรมปฏิบัติธรรม และขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย ได้ใช้เวลาอันมีค่าต่อจากนี้ ฝึกฝนปฏิบัติตน ตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้พบกับความสงบสุขทุกท่านเทอญ ก็ขอเจริญพรกับคณะนักศึกษาสาขาการบัญชีการบริหารคณะวิทยาการจัดการ ปีการศึกษาที่ 2 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา นับว่า เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายนั้น ได้มีโอกาส มาเสริมสร้าง ศักยภาพ ประสิทธิภาพ ให้กับตนเอง จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ โลกของเรานั้นเจริญไปอย่างรวดเร็ว ทางด้านวัตถุ แต่ในขณะเดียวกัน การเจริญทางด้านจิตใจ หรือทางด้านคุณธรรมนั้น ย่อมเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมาก แต่ในฐานะที่เราเป็นคนไทย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีโชควาสนา พร้อม เพราะว่า ในประเทศไทยนั้น เป็นประเทศของเรามีศาสนาพุทธ ในศาสนาอื่นนั้นสองข้อแรกเหมือนกัน แต่ในศาสนาอื่นข้อที่3ไม่มี คือไม่ได้เน้น ในเรื่องของการที่จะพัฒนาจิตใจ แต่ในทางศาสนาพุทธนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง เพราะว่า จิตใจของมนุษย์นั้น มันมีความเร็ว เร็วกว่าแสง ซึ่ง ทางโลก วิทยาศาสตร์ แม้แต่ไอน์สไตน์เองก็ยอมรับว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเร็วเท่าแสง แต่เมื่อมาศึกษาในศาสนาพุทธแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเร็วเท่าจิต เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ทั้งคุณและโทษนั้น ก็ย่อมที่จะเกิดขึ้นจากจิตใจของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในทางศาสนาพุทธนั้น จึงเน้นลงที่การพัฒนาจิตใจ เพื่อที่จะเอาประโยชน์ในการพัฒนาเหล่านี้ มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่นชีวิตในครอบครัว หน้าที่การงาน หรือการศึกษาเล่าเรียน แม้แต่ปัญหาต่างๆ หรือเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวหรือไกลจากตัวออกไป ฉะนั้นที่กล่าวว่า ทุกศาสนา มีแนวคิดตรงกันในสองข้อแรก คือละชั่ว และทำดีที่กายวาจาใจ แต่ของศาสนาพุทธเรานั้น เน้นลงที่ข้อที่3 เป็นขั้นปฏิบัติการ ตรงที่ว่า ต้องมีการพัฒนาจิตใจ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าที่บอกว่า ไม่มีอะไรที่จะเร็วเท่าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อใจไม่ได้ผ่านการอบรม ไม่ได้ผ่านการพัฒนาแล้ว ก็ย่อมมีทั้งให้คุณและโทษพร้อมๆกัน เมื่อใจได้ผ่านการพัฒนาอย่างถูกต้อง ดีงามแล้ว ประโยชน์ที่พึงได้ก็ย่อมเป็นประโยชน์ที่สูงสุดด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าที่กล่าวว่าทุกศาสนา มีความคิดอันเดียวกัน ก็คือละชั่วทำดี เพราะฉะนั้นสองข้อแรกถ้าเราจะเปรียบเทียบแล้วก็เพียงแค่อยู่ในขั้นศีลเท่านั้นเอง ขั้นศีลคือละชั่วอย่างเดียวไม่พอ ต้องเสริมสร้างทำดีด้วย แต่ทำดีละชั่วทำดีสองอย่างนั้นก็ถือว่า ยังไม่ถึงฐานที่ตั้งของจิตอย่างแท้จริง เพราะไม่มีการปฏิบัติ พัฒนาจิตใจ เพราะนั้นนอกเหนือจากศาสนาพุทธแล้ว ศาสนาอื่นเป็นเพียงแค่หลักคำสอนหรือหลักปรัชญาเท่านั้น แต่ในหลักของศาสนาพุทธนั้น เป็นทั้งหลักปรัชญาคำสอนด้วย และเป็นทั้งคำสั่งคำสอน เพราะมีข้อที่3ที่เน้นว่า ต้องมีการพัฒนาจิตใจเท่านั้น ถึงจะเรียกว่าศาสนาที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ศาสนาไหนที่ไม่ได้เน้นการฝึกฝนอบรมจิตใจ เราเรียกได้ว่าเราเรียกเพียงแค่ได้ว่าเป็นหลักปรัชญาเท่านั้น ถ้าศาสนาไหนมีทั้งหลักคำสั่งและคำสอน จึงจะเรียกว่า เป็นหลักของศาสนา อย่างแท้จริง แต่ทำไมในทุกวันนี้ จึงมีหลายศาสนา ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงอนุโลมผ่อนตามอัธยาศัยของสัตว์โลกว่า ในเมื่อสัตว์โลกย่อมมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้เพียงเท่านี้ ก็อนุโลมผ่อนตาม สัตว์โลก จึงสามารถจะเรียก ศาสนา ต่างๆได้อย่างหลายศาสนา แต่โดยแท้จริงแล้วที่กล่าวว่า ลักษณะสำคัญในการที่เราจะสังเกตให้เห็นว่า ศาสนาที่แท้จริงแล้ว ต้องมีทั้งหลักคำสั่ง ในเรื่องของศีลคือข้อ1และข้อ2และมีหลักคำสอน ว่าต้องมีการพัฒนาจิตใจเท่านั้น จึงจะเรียกว่าศาสนาที่แท้จริง ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า เอกลักษณ์ของศาสนาพุทธนั้น เราเป็นผู้ที่มีความโชคดีที่สุด ตรงที่ว่า ทุกคนมีโอกาสที่จะเข้าถึงจิตใจของตัวเองได้อย่างแท้จริง ได้อย่างถ่องแท้ เพราะหลักที่พระพุทธเจ้าวางไว้นั้น ได้วางไว้อย่างถูกต้อง ทั้งภาค ทฤษฎีและปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลาย ได้ ยอมเสียสละเวลา1 คืน 2 วัน ได้ มาเข้า ร่วมบวชเนกขมะคืน 18 นั้น ก็นับว่า ได้ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ ประกอบกิจในทางที่ดี ก็จะได้เป็นอุดมมงคลสืบต่อไป จะขอกล่าวไว้สักนิดหนึ่งว่า ในหลักปฏิบัติในทางศาสนาพุทธนั้น แบ่งออกเป็น2ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ การทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ มีถึง 40 วิธี ประการหนึ่ง ประการที่สองวิปัสสนา การทำจิตให้เกิดปัญญาความรู้ความฉลาดทั้งคดีโลกคดีธรรม ทั้งสองอย่างนั้นต้องเกื้อกูลอาศัยซึ่งกันและกัน การที่เราฝึก การที่พระพุทธเจ้าเน้นให้ฝึกจิตเป็นสมาธิ เป้าหมายที่แท้จริงแล้ว ก็เพื่อให้จิตเกิดมีพลัง